สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ตลาดหุ้นสหรัฐปิดลดลงต่อในวันอังคาร ท่ามกลางความวิตกว่า ข้อมูลสหรัฐออกมาน่าผิดหวัง โดยยอดขายบ้านใหม่ลดลง สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อนหน้า สู่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขณะที่ ดัชนี Composite พี เอ็ม ไอ โดย เอส แอนด์ พี ปรับตัวลดลงสู่ระดับ สี่สิบห้าจุดศูนย์ ซึ่งต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ และเป็นระดับที่ต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบเจ็ด เดือน ทั้งนี้ดัชนีดาวโจนส์ปิดลดลง ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ดัชนี NASDAQ ปิดลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นยุโรปปรับลดลงเป็นวันที่สามเช่นกัน เนื่องจากนักลงทุนวิตกเกี่ยวกับวิกฤตก๊าซในยุโรป และข่าวเกี่ยวกับกิจกรรมทางธุรกิจที่อ่อนแอ ทำให้มีความกังวลเกี่ยวกับการเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยในยูโรโซนมากขึ้น ทั้งนี้ดัชนียูโรสต็อกหกร้อย ปิดลบ ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดลบ ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ฟุตซี่หนึ่งร้อย ปิดลบ ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และดัชนี แด็ก ปิดลบ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชีย ดัชนีนิเคอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลดลงต่อเช่นกัน โดยปรับลดลงกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากนักลงทุนมีแรงขายหุ้นกลุ่มรถยนต์ เนื่องจากมีรายงานว่าบริษัทฮีโน่ ซึ่งเป็นบริษัทในเครือโตโยต้า ได้มีการทำปลอมแปลงข้อมูล นอกจากนี้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นยังได้รับแรงกดดันจากตลาดหุ้นสหรัฐที่ปรับลดลงค่อนข้างมากในคืนก่อน ขณะที่ตลาดหุ้นจีนปรับลดลงเช่นกัน โดยตลาดยังคงถูกกดดันเกี่ยวกับความวิตก กังวลเกี่ยวกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ทั้งนี้ดัชนีนิเคอิปิดลบ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนีคอสปีเกาหลีใต้ปิดลบ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดัชนีฮั่งเส็งปิดลบ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ และดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย ปิดลบ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับตลาดหุ้นไทย เซ็ตอินเด็กซ์บ้านเราปิดวันอังคารที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสามจุดห้าเจ็ด จุด หรือเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า สวนทางกับตลาดส่วนใหญ่ โดยได้รับแรงหนุนจากหุ้นกลุ่มพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้น รับข่าวที่ซาอุดิอาระเบียส่งสัญญาณที่จะหั่นกำลังการผลิตน้ำมัน มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันครับ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กส่งมอบเดือนธันวาคม เพิ่มขึ้น สิบสองจุดแปด ดอลลาร์ หรือ ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ โดยปิดที่ หนึ่งพั เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดจุดสอง ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์และข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่ซบเซา ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ส่งมอบเดือนตุลาคม เพิ่มขึ้น สามจุดสามแปด หรือประมาณ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยปิดที่ เก้าสิบสามจุดเจ็ดสี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล หลังจากที่ซาอุดิอาระเบียเสนอให้ประเทศในกลุ่มโอเปกและชาติพันธมิตร ปรับลดกำลังการผลิตเพื่อพยุงราคาน้ำมัน นอกจากนี้ตลาดยังได้รับแรงหนุนว่า สต็อกน้ำมันดิบสหรัฐมีโอกาสที่ปรับลดลง สำหรับกลยุทธ์การลงทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุน ในกองทุนเปิด Principal China Technology Class A กองทุนเปิด Principal Vietnam Equity Class A กองทุนเปิด Principal Global Brand Class A และกองทุนเปิด Principal Daily Income Plus และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ เราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB Thai Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ